วิธีประกอบกล่องของขวัญตุ๊กตา ตัวนี้จะเป็นฐานนะคะ ดึงขึ้นมาก็จะเป็นข้างบนก็จะเป็นฝาปิดค่ะ ได้มาอันเดียวอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ก็คือให้หยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตัวแผ่นข้างบนจะเป็นแผ่นของฝาปิดนะคะ ตัวแผ่นข้างล่างเป็นแผ่นของฐาน ทีนี้เราหยิบฟิล์มขึ้นมาก่อน ตัวฟิล์มนะคะ จะมีพลาสติกใสๆเคลือบไว้อยู่นะคะ ให้ลอกออกจะทำให้แผ่นพลาสติกใสขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็ประกอบตัวแผ่นให้เป็นวงกลมใส่ตามข้อล็อกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็วางเข้ากับตัวฐานนะคะ แล้วก็เอาตัวตุ๊กตาเข้ามาค่ะ จัดวางให้สวยงาม ค่อยๆวางลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำดอกไม้นะคะ เนาะวางไว้ตรงกลางเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็หยิบไฟมาค่ะ จัดดอกไม้วางให้อยู่ตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็หยิบไฟขึ้นมาขดลวดนะคะ วางให้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝา ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็ผูกริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นก็คือหยิบออกมานะคะ ให้เส้นริบบิ้นเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็ไว้ข้างบนก่อนค่ะ แล้วก็โค้งมาด้านล่าง มันจะมีตัวมุมล็อกของมันอยู่ค่ะ ก็ไขว้ไว้ด้านหลังค่ะ ทีนี้เราก็ขึ้นมาด้านบน ค่อยๆไล่เส้นริบบิ้นนะคะ ให้ตัวอักษรมันอยู่ด้านนอกจะได้ดูสวยงาม เสร็จแล้วเราก็ผูกเชือกได้เลยค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประกอบง่ายๆค่ะ แป๊บเดียว 2 นาทีก็เสร็จค่ะ สามารถใส่ของขวัญหรือรูปภาพลงไปได้